สวัสดีครับ กลับมาพบกับ wanpapai อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ย wanpapai เนี่ยก็จะพามารีวิวนะครับ นี่ครับเจ้าตัวนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยเห็น กับเจ้าตัวนี้กันมามากแล้วนะครับ ก็คือ dji mic ทู นั่นเองนะครับ dji mic สอง นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มา รีวิวนะครับ ตัวสินค้าเนี่ยพอทุกคนเนี่ย รู้อยู่แล้วนะครับว่าเจ้า DJI ตัวเนี้ยใช้ทำอะไรได้มั่งนี่นะครับแพ็กเกจเขา คุณสมบัติพิเศษของมันก็คือมันสามารถเนี่ย เชื่อมต่อกับ iPhone ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ ตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน อันนี้นะครับก็วิธีการใช้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะดูจากช่องอื่นกันมาเยอะแยะมากมายแล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เป็นวิธีที่เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ หรือว่ายังไม่รู้นะครับ ใครรู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็คือ dji mic สอง เนี่ยนะครับ มันก็จะมีนี่นะครับตัว receiver นะครับ อันนี้ก็คือตัวรับรับสัญญาณนะครับที่เเราสามารถจะต่อตูดนะครับ มันก็จะมีอะแดปเตอร์ให้นะครับ ต่อเสียบเข้ากับพวกโทรศัพท์นะครับ iPhone Android อะไรต่างๆนะครับ ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวส่งสัญญาณนะครับ หรือว่าตัวไมค์นะครับ ก็เขาเรียกว่า transmitter เราเรียกว่าตัวไมค์กับตัวรับสัญญาณนะครับ เนี่ยพอเราออกมาปุ๊บ มันก็จะรับสัญญาณอย่างนี้เลยไหมครับ มันก็จะมีอ่ารับสัญญาณพอหยิบออกมาปุ๊บ มันก็จะเชื่อมต่อสัญญาณนี่ก็จะมีขึ้นไมค์หนึ่งไมค์สองนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อได้เลยทันทีนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย การที่เราจะให้ตัวไมค์เนี่ยเชื่อมต่อกับ โทรศัพท์นะครับ มันจะใช้การบลูทูธนะครับ ไม่ใช่การ pairing กับตัวนี้นะครับ หรือเราจะเอาตัวเนี้ย เอาตัวนี้เสียบก็ได้ใช้อะแดปเตอร์เสียบนะครับ แต่บางทีมันเกะกะนะครับ เรามีวิธีที่ดีกว่านั้นก็คือ pairing ตัวนี้กับตัวนี้ต่อเข้าหากันเลย เออ โดยวิธีการอะไรนะครับ ก็บลูทูธธรรมดา แล้วก็ทำวิธีการบลูทูธธรรมดานะครับ ก็เข้ามาที่บลูทูธนะครับ แล้วก็หา pairing หา ปึ้ง ปึ้งนะครับ pairing หา ปึ๊บปึ๊บ หา หาคำว่าเอ่อ dji mic นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็เปิดบลูทูธนะครับ หาสัญญาณนะครับ ที่ขึ้นคำว่า mic DJI นะครับ หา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 นี่ครับมันจะขึ้นค้นหาอุปกรณ์อยู่หาเท่าไหร่นะครับมันหาไม่เจอหรอกครับถ้าตัวนี้เนี่ยยังเป็นสีเขียวอยู่ยังเป็นไฟสีเขียวอยู่ไฟสีเขียวก็คืออะไรมันก็จะ pairing กับตัวนี้อย่างเดียวมันจะไม่ให้สัญญาณบลูทูธนะครับมันก็จะหา โทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์ก็จะหาตัวนี้ไม่เจอ เราต้องเปลี่ยนไฟตรงเนี้ยให้เป็นสีฟ้าก่อนนะครับให้เป็นสัญญาณบลูทูธก่อน วิธีทำง่ายๆนะครับ นี่ ตรงข้างๆนะครับอันนี้ ปุ่มเปิดปิดนะครับและด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นปุ่ม Record อย่างตัวนี้ตัวนี้ผม Record อยู่นะครับไม่ได้ต่อตรงกันอะไรเลยคือ Record เข้าไมค์เอ่อใครไปดูเอ่อคุณสมบัติของมันได้นะครับกับพี่ๆเอ่อช่องอื่นๆนะก็จะก็จะอธิบายให้ฟังนะครับอันนี้เราก็กดปุ่มนะครับเปลี่ยนไฟตรงนี้จากสีเขียวเนี่ยที่มัน pair กับเชื่อมต่อกับตัวนี้เนี่ยเราจะให้มันปล่อยสัญญาณบลูทูธเพื่อมาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ เราก็กดปุ่มนี่ครับ กดปุ่ม Record ค้างไว้ นี่ครับแล้วไฟนี่ครับไฟมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วนะครับทีนี้พอเปลี่ยนเป็นสีฟ้าปุ๊บมันไม่กระพริบนะครับมันก็เออ ยังไม่ได้ pairing นะครับแล้วก็นี่กระพริบแล้วครับแล้วก็กดปุ่ม pairing นะครับกดค้างไว้ อ่ามันก็จะกระพริบทีๆนะครับแล้วโทรศัพท์เราก็เจอแล้วนะครับนี่ dji mic นะครับ dji mic เราก็กด เชื่อมต่อเลยนะครับ อ่ามันก็กดเชื่อมต่อตอนนี้เราก็ pairing เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เป็นสีฟ้าค้างแล้วก็คือ pairing กับเอ่อ microphone dji เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองมาลอง ลองดู ในแอป เดี๋ยวผมหาแอปไอ้นี้ก่อนนะครับ อ่าอันนี้แอปบันทึกเสียง นี่นะครับ เดี๋ยวลองลองกดให้ดู นี่ ว่ามันบันทึกหรือยังนี่เห็นไหมครับพอเราเกาเนี่ย เห็นไหมครับคลื่นเสียงมันก็จะขึ้นแล้วก็แสดงว่า pairing แล้วนะครับโอเค แต่ตัวเนี้ยนะครับมันมีปัญหาที่ เวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์แล้วเนี่ยครับปัญหาของมันก็คือว่า มันจะไม่สามารถใช้ไมค์ตัวนี้กับเอ่อแอปแอปกล้องโดยตรงได้นะครับเราก็จะใช้แอปอีกแอปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแอป แอปตัวนี้นะครับที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นแอป เอ่อ Black Magic Cam นะครับก็จะเป็นแอปตัวนี้แอป Black Magic Cam เป็นแอปฟรีนะครับฟรีแอปก็เข้าไปหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็สามารถขยายจอได้ เดี๋ยวเราขยายจอปุ๊บ อ่านี่แอปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราจะดูว่าเออไมค์เราเข้าไมค์เราลองเกาดู เข้าไหมเอ่ยเข้าไหมเอ่ย อ๋อแอปตัวนี้นะครับเราต้องไปเปลี่ยนไมค์มันก่อนนะครับโดยเข้าที่ setting นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราเราใช้ไมค์ตัวไหนก็เข้าไปที่ audio นะครับแล้วก็จะไม่เห็นนะครับ audio source นะครับก็คือเลือกนี่มันก็จะขึ้น dji mic ทู แล้วก็ติ๊กเลือก dji mic ทู แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ นี่แล้วก็เรามาเกาไมค์ดูนะครับอุ้ย เห็นไหมครับพอเราเคาะไมค์ปุ๊บนี่ครับไมค์มันก็จะขึ้น เห็นไหมครับทุกคนนี่นี่นี่อุ้ยกดผิดนะครับ นี่นี่เคาะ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 ไมค์มันก็จะขึ้นนะครับอันนี้เราก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับที่เราแนะนำกันนะครับสามารถใช้เชื่อมต่อโดยไมค์ DJI ได้นะครับแอปนี้ก็ ดีหลายอย่างนะครับก็ลองลองเล่นดูนะครับ โอเค เรียบร้อย นี่ก็เอ่อเป็นความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ wanpapai มอบให้ทุกคนนะครับก็ ทุกคนก็เอ่ออาจจะได้ประโยชน์ไม่มากไม่น้อยนะครับกับแอปนี้ที่เรา นำมาเสนอกันเกี่ยวกับไมค์ dji mic ทู ตัวนี้นะครับสามารถอันนี้ก็เชื่อมต่อกับ Android ได้เหมือนกันนะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็น เอ่อเป็นไฟสีฟ้าอันนี้นะครับเป็นบลูทูธก็อันนี้เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณของไมค์ไมค์ตัวนี้นะครับเป็นสีเขียวก็ขึ้นอยู่ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้กลับมาเป็นสีเขียว กด record ค้างนะครับ อ่าให้เป็นสีเขียวเนี่ย เห็นไหมครับช่องสัญญาณมันก็จะขึ้นของตัวนี้ด้วยเร็วมากทำงานเร็วมากเลยนะครับก็จะขึ้นช่องสัญญาณสองอันนี้แล้วเคาะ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 แล้วก็รู้ไมค์ตัวไหนนะครับ ส่วนเรื่องการ setting อะไรนี้ก็ไปดูจากเออพี่ๆช่องอื่นนะครับที่เขาทำกันมาเยอะแยะมากมายแล้วอันนี้เราก็มาแค่เสนอว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับว่าไมค์ DJI นะครับไม่สามารถจับคู่กับโทรศัพท์ได้ไม่สามารถจับคู่กับ iPhone ได้นะครับก็ลองดูวิธีนี้กันนะครับอันนี้อ้อลืมบอกว่าตัวนี้มันเป็น สิบสอง Pro Max นะครับ ก็ตั้งแต่สิบ สิบสอง ขึ้นไปก็น่าจะได้ครับ แต่ต่ำกว่า สิบสอง เนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจเพราะยังไม่ได้เคยลองนะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืม ฝากนะครับ ติดตาม wanpapai ด้วยนะครับ มีทริปเที่ยวทริปวิ่ง แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ gadget เกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งหรือว่าอุปกรณ์ ไอ ที ที่ช่วยให้เราเที่ยวสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ฝาก กดติดตามนะครับ กดไลค์ให้กับ wanpapai ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย